สวัสดีครับ
ไป เตรียมเตรียมเตรียม เอาทำไว้เลย ทำไว้เลย
พี่น้องครับบั้งไฟบ้างนี้นะครับได้การสนับสนุนจากคุณสมเกียรติคุณพล นะครับจอมปรัชญานะครับ พี่น้องทุกคนนะที่อยู่ขอบเวที
เตรียมไว้เตรียมไว้ก๊อกข้างข้างล่างข้างล่าง
ตอนนี้มารยาทดีเหลือเกินไม่ต้องบอกก็ออกมาเอง
ข้างล่างเอาข้างล่าง
ตบมือสิครับตบมือ เออ สวดสวดให้เพื่อนแน่นี่นะครับนี่คือชาวอำเภอรัตนบุรีเป็นผู้มีน้ำใจงามนะครับ รัตนบุรีเมืองพ่อศรีนครเจ้าพระเจ้าใหญ่วัดเหนือ งามเหลือพระโพธิ์ศรีธาตุใสสะอาดห้วยแก้วเพลิดเพลินผ้าไหมขนมจีนถูกใจ
ป้าป้าหูอยู่ป้า
บุญบั้งไฟกระการตา
เออนี่มันห่าง
ปวงประชาน้ำใจงาม
ไปไป
ครับพี่น้องบั้งไฟสิบล้าน พร้อมเข้าที่ ห้า สี่ สาม สอง ไป อย่าอยู่เด้อ ไปได้ไหมล่ะ ไป
ระวังระวังนะครับระวังทุกคนระวังนะครับไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับบั้งไฟใหญ่ นะครับเกิดอุบัติเหตุกลางอากาศไม่เป็นไรนะครับ เราเราได้ดูเป็นขวัญตานะครับมีตะบั้งไฟขึ้นสูงสูงแต่บ้างนี้เกิดอุบัติเหตุเป็นเรื่องธรรมดา โอเคนะครับเข้าใจนะครับ
อ้าวสวดสวดให้เพื่อนแน่พี่น้อง ของไงก็ขึ้นเพื่อไงเนาะเอาเวลาอยู่บ่ฮะ เอาอยู่บ่
เอาตบมือให้คุณสมเกียรติคุณพลจอมปรัชญา